อะไร
อ่ะพอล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 ะ
อ่ะพอแล้ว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  อ่า
จะเล่นน้ำมากกว่าเนี่ย
อ่าอันนี้
ไหว้อันนี้ของยายเอาไหว้ค่ะ
อ่า
กราบค่ะกราบกราบค่ะ
อ่าให้พ่อร่างกายแข็งแรงร่มเย็นเป็นสุขอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกให้หลานนาน
ตาหอมสิตาหอมสิตาหอมทีดิ
ๆอ่ะให้ตาหอมก่อนเร็วหนึ่ง
อืม
อ่ะให้ตาหอมด้วยให้ตาหอมด้วย
ตาหอมด้วย
สองอ่ะ
โอ้ย
รักนะ เพิ่งกินยำมะม่วงมาเมื่อกี้
เอาแค่รักอย่างเดียวละไม่เอาดีกว่า
อ่ะจูบปากด้วยจูบปากเลยจูบปากเลย
อ่ะทีนี้คุณแม่แล้ว
อ่ะอย่าเพิ่งอ่ะอย่าเพิ่งอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้ของ
ว่าไป ต้อง
อันนี้ของ
มา
พอแล้วค่ะเด็กๆเด็กๆเด็กๆเล่นน้ำแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ขวัญถุง
ให้ยาย
เดี๋ยวจะลืม
จากอ่ะนั่งลง
นะเอาขวัญถุงให้ตากับยายก่อน
นั่งลงนั่งลงอันนี้ขวัญถุง
นี่ขวัญถุง
อ๋อ
ขวัญถุงจากบ้านเราซองนี้ให้คุณตาคนเดียว
ให้ตา
โอ้
คนเดียวเต็มเต็ม
โอ้
ให้คุณตาคนเดียวเต็มเต็มและอย่าทะเลาะกัน
อืม อืม
อย่าใช้หมดนะ
อืม
เหลือไว้บ้างนะ
ยายไม่ได้ใช่ไหม
ให้ยายให้ยาย
ไม่ ให้พ่อคนเดียวให้พ่อคนเดียว
อ๋อ
ไปยกเท้าออกอ่ะเอาออกสิกูจะมานับเงินอะไรอ่ะ
โอ้ โอ้
อันนี้
ไอ้ยายนี่ยาย
กับแม่ด้วยเหรอ
อ่ะ
ให้ยายด้วยเหรอ
ยายด้วย
ใช่ใช่ใช่
ยายด้วยค่ะ
อ่ะไปทีนี้อ่ะ
โอ้มา
นั่งลงทีนี้ยายอ่ะล้างให้ยาย
อ่า
กราบ ค่ะถือ
อ่ะล้างให้ยายพูดว่าไงมาเมื่อกี้หมาพูดว่าอะไร
พูดอะไรคะ
ครอบครัวจ้ะ
ขอให้
โอ้ ยตายด้วย
สุขภาพแข็งแรง
เก่ง
ใช่แล้วอะไรอีก
เรียนเก่ง
ให้ยายเรียนเก่ง
เอายายเรียนเก่งยายเรียนเก่งยายเรียนเก่งนะยายนะ
ๆแล้วไงอีก
ยายเรียนเก่ง
แล้ว
เป็นร่มโพล่มไทร
อะไรอีกอะไรคะ
เป็นร่มโพร่มไทร
ลูกบัวลูกเสือ
ให้กับลูกให้กับหลาน
ให้กับลูกให้กับหลาน
ยายเรียนเก่งๆนะ
นะคะ
ให้ยายเรียนเก่งๆเหรอ
ให้ยายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
มีแฟนหล่อๆนะคะ
มีแฟนหล่อๆ
ไม่ใช่ลูกอันนี้ไม่ใช่ไม่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ใช่นะ
แฟนยายคือใคร
ตาหล่ออยู่แล้ว
ตาคือแฟนของยาย
ใช่ไหม
มาค่ะแล้วนามิคือแฟนของมามา
เจไม่เล่น ไม่เล่น
น้ำมิกก็คือน้องชายหมาม้าไงเอามือยายมาด้วย
ไม่เอาเทไม่เอา มือยายพรมมือยาย
พรมมือยายหน่อยพรมมือยายหน่อยเอาพรมอะไรให้ยายปะเอาพรมอะไรให้ยายปะ
ครับแม่
ให้แม่ร่างกายแข็งแรง
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
อยู่กับลูกกับหลานนาน
หอมยายหอมยายสิหอมยายสิ
ๆจ้ะ
มา
ไปจุ๊บยายไป
จุ๊บยายก่อนกอดยายก่อน
จุ๊บยายจุ๊บยาย
มันไม่ใช่ยายกับตา
โอ้ย
จุ๊บยายกับจุ๊บยายกับจุ๊บยายจุ๊บ
มากอดยายก่อน
จุ๊บยายไป
ยายก่อน
โอ้ยพอแล้วเลิกเล่นน้ำก่อน
ยายก่อนโอ้ย
เออ
จะดู
อืม
ให้แม่ร่างกายแข็งแรง
โอ้ยแข็งแรงครับ
อันนี้ ให้ลูกเขยให้อันนี้ของ
เป็นเงินสูงไปเที่ยวให้สนุกสนุก
เที่ยว
เดี๋ยวก่อน
ครับ
ของยายคนเดียวเหมือนกัน
ของยายคนเดียวเพราะใช้เต้
จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันแยกซองให้แล้ว
สาธุเฮงๆ
ครับ
เงินหมาน
เฮงเฮงมึงเล่นพนันเหรอ
เงินหมานเงินหมานเนาะ
อันนี้แลกให้แล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมบินพรุ่งนี้อันนี้
อันนี้แลกมาให้เรียบร้อย
พร้อมเอาไปพรุ่งนี้ได้เลย
รักพ่อกับแม่ให้พ่อกับแม่ร่างกายแข็งแรง
แง้มแล้วมัน
ได้แง้มเลย
ไปไป
อ่ะอยู่นานๆให้เอ็มกับก๊อฟให้ซองนี้เยอะๆมันไม่เยอะหรอกเพราะว่าเอ็มกลับมาเอ็มมีให้อีกอ่ะ
โอเคไป อืม
ก็เลยไม่อยากให้เยอะเดี๋ยวเสียเยอะ